วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถือเป็นพลังอำนาจของชาติที่สำคัญประการหนึ่ง และได้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาประเทศรวมทั้งกองทัพ กระทรวงกลาโหมจึงจำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพด้านการวิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อให้กองทัพมีขีดความสามารถและความพร้อมในการป้องกันประเทศ การวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของกระทรวงกลาโหมดำเนินการมากว่า 50 ปี โดยในระยะเริ่มแรกอยู่ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการทหารสูงสุด ต่อมาได้ยกระดับไว้ที่กระทรวงกลาโหมและให้บริหารจัดการโดยการรวมการทั้งนโยบายและงบประมาณการวิจัยไว้ที่ระดับกระทรวงกลาโหม และแยกการปฏิบัติการวิจัยไปตามเหล่าทัพ โดยได้จัดตั้งสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทหารกลาโหมหรือสวพกห.ขึ้นเมื่อ 12 กุมภาพันธ์ 2534 เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักขึ้นตรงต่อสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม ต่อมากระทรวงกลาโหมได้ปฏิรูปโครงสร้างและระบบงานในปี 2550 ได้มีการปรับระบบงานจากการวิจัยและพัฒนาการทหารเป็นระบบงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ จึงได้เปลี่ยนชื่อจากสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทหารกลาโหม เป็น สำนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมหรือสวทกห.และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมหรือวทกห.เพื่อให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาการแบ่งส่วนราชการและกำหนดหน้าที่ของส่วนราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช 2552 และเป็นมาตรฐานเดียวกันกับการจัดหน่วยในสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมมาจนถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการการวิจัยและพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการทหารและความมั่นคง พันธกิจ บริหารจัดการและดำเนินการระบบงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประกอบด้วยวิจัยและพัฒนา พัฒนากำลังพล พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถ่ายทอดองค์ความรู้ และการมาตรฐานทางทหาร เพื่อการทหารและความมั่นคง สร้างเครือข่ายและขยายผลงานวิจัยไปสู่การใช้งานให้มีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับ ภารกิจ กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมมีหน้าที่พิจารณาเสนอความเห็นวางแผนอำนวยการประสานงานกำกับการและดำเนินการเกี่ยวกับกิจการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศตลอดจนการบริหารจัดการเกี่ยวกับนโยบายแผนงานโครงการและงบประมาณให้เป็นไปตามนโยบายด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมและปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายมีเจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ โครงสร้างหลักของกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมประกอบด้วย2ส่วน คือ ส่วนอำนวยการและส่วนปฏิบัติการ ส่วนอำนวยการประกอบด้วย 1 สำนัก 4 กองอำนวยการ และ 1 สำนักงาน ส่วนปฏิบัติการมีศูนย์วิจัยและพัฒนาการทหาร กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม รับผิดชอบปฏิบัติการวิจัยสนับสนุนกองทัพ ประกอบด้วย 5 กองงาน ในแผนยุทธศาสตร์และการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของกระทรวงกลาโหมนั้น ได้กำหนดมาตรการในการพัฒนาไว้ 6 ประการ ได้แก่ การวิจัยและพัฒนา การพัฒนากำลังพล การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การถ่ายทอดองค์ความรู้ การมาตรฐานทางทหาร และการบริหารจัดการ โดยมีคณะกรรมการวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการทหารของกระทรวงกลาโหม หรือกวทกห.เป็นองค์กรสูงสุดในการบริหารจัดการ ซึ่งองค์ประกอบของคณะกรรมการประกอบด้วย รองปลัดกระทรวงกลาโหม สายงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานกรรมการ มีผู้แทนเหล่าทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นกรรมการ มีเจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม เป็นกรรมการและเลขานุการ สำหรับงานด้านการมาตรฐานทางทหาร ซึ่งเป็นอีกงานหนึ่งที่สำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของกระทรวงกลาโหม จะมีคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหม หรือกมยกห.เป็นองค์กรสูงสุดในการบริหารจัดการ มีรองปลัดกระทรวงกลาโหมสายงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานกรรมการ มีผู้แทนเหล่าทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ และมีเจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมเป็นกรรมการและเลขานุการ เพื่อให้การพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของกระทรวงกลาโหมมีศักยภาพสูงขึ้น และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ของประเทศให้เกิดประโยชน์กับกองทัพให้มากที่สุด กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมจึงได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ โดยปัจจุบันได้มีความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆภายในประเทศ เช่น สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว.สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือสวทช.และสถาบันการศึกษาต่างๆ รวมทั้งภาคเอกชน สำหรับกับต่างประเทศ ได้ร่วมมือกับกระทรวงกลาโหมของมิตรประเทศหลายประเทศ ทั้งในกลุ่มประเทศอาเซียน เครือรัฐออสเตรเลีย สาธารณรัฐประชาชนจีน และสหรัฐอเมริกา ที่ผ่านมากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมได้สนับสนุนงบประมาณให้กับหน่วยงานวิจัยต่างๆของกระทรวงกลาโหมผลิตผลงานวิจัยที่มีศักยภาพสามารถนำไปใช้สนับสนุนการปฏิบัติงานของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพจำนวนมากได้แก่ ผลงานวิจัยด้านยานรบ ผลงานวิจัยด้านการเฝ้าตรวจแจ้งเตือนและอำนวยการรบ ผลงานวิจัยด้านการเพิ่มอำนาจการยิง ผลงานวิจัยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมจะยังคงมุ่งมั่นส่งเสริมสนับสนุนและผลักดันให้การวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของกระทรวงกลาโหมมีความเข้มแข็งเจริญก้าวหน้ามีผลงานการวิจัยไปสนับสนุนกองทัพอย่างมีคุณภาพและนำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป